เขตภาษีเจริญ ประวัติเดิมคืออำเภอภาษีเจริญ จังหวัดธนบุรี ที่แยกพื้นที่มาจากอำเภอตลิ่งชัน และอำเภอบางขุนเทียนบางส่วน เมื่อปี พ.ศ. 2442 ปัจจุบัน เขตภาษีเจริญมีพื้นที่การปกครองจำนวน 7 แขวง ได้แก่ แขวงบางหว้า แขวงบางด้วน แขวงบางแวก แขวงบางจาก แขวงคลองขวาง แขวงปากคลองภาษีเจริญ และแขวงคูหาสวรรค์ มีบ้านเรือนประชากรจำนวน 66,663 หลังคาเรือน ประชากรรวม 121,962 คน สำนักงานเขตภาษีเจริญ เป็นหน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานคร ทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้บริการและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนแก่ประชาชนในพื้นที่ ภายใต้การบริหารงานโดยคณะผู้บริหารเขต นำโดยนางเยาวสกุล ทองทันวีรัตน์ ผู้อำนวยการเขต นางพรพันธ์ วัฒนศิลป์ และนายธวัชชัย แพงไทย ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขต นายป้อมเพชร รุจิลาตุลธร หัวหน้าฝ่ายปกครอง นางสาวนันทวรรณ ไม่นายกิจ หัวหน้าฝ่ายทะเบียน นายกรกิจ สุคันธมาลัย หัวหน้าฝ่ายโยธา นางสาวนันทิยา พันธุรพงศ์ หัวหน้าฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาล นางสุรีรัตน์ สังสมศักดิ์ หัวหน้าฝ่ายรายได้ นางสาวสุภวรรณ เกิดบัวเพชร หัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะ นางวันธนา ตั้งเจริญนาน หัวหน้าฝ่ายการศึกษา นางสาวเบญจรัตน์ บุญเปี่ยม หัวหน้าฝ่ายการคลัง ว่าที่ร้อยตรีสวิทย์ ทองกลอง หัวหน้าฝ่ายเทศกิจ และนายประยูร วงศ์พุทธคำ หัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคม รวมถึงมีข้าราชการและบุคลากรในสังกัดจำนวน 676 คน